ทางด้านของด่านตรวจบูรณาการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ยังคงมาตรการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นจะดีขึ้นตามลำดับนะครับขณะที่มีการจับกุมผู้ฝ่าฝืนตามพรกฉุกเฉินในขณะนี้ได้แล้วรวมเกือบหกร้อยรายครับ พลตำรวจโทจารุวัฒน์ ไวยสยะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบเฟสชิลด์เจลแอลกอฮอล์พร้อมกับขนมและเครื่องดื่มแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่บริเวณจุดตรวจควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ด่านตรวจบนถนนทางหลวงหมายเลข สิบเอ็ด ถนนเชียงใหม่ลำปางตำบลสารภีอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ที่ยังคงปฏิบัติการคัดกรองทุกคนที่ผ่านมาอย่างเส้นทางนี้อย่างเข้มข้น ทั้งนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ปรับรูปแบบของการตั้งด่านในช่วงเวลาเคอร์ฟิวจาก สี่สิบเจ็ด ด่านลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ด ด่านและบางจุดเปลี่ยนรูปแบบเป็นด่านลอยและเพิ่มชุดสายตรวจเพื่อเป็นการป้องกันผู้ที่ลักลอบฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินหลบเลี่ยงด่านตรวจสำหรับสถิติการจับกุมผู้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาจับกุมในเวลาเคอร์ฟิวได้ ห้าร้อยสี่สิบห้า รายส่วนใหญ่ออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุอันควรและนอกเวลาเคอร์ฟิวจับกุมได้ สามสิบ รายอย่างไรก็ตามทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังคงให้เน้นมาตรการเข้มข้นในการเฝ้าระวังอยู่ต่อไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมไม่ให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ครับ
นะครับ แต่ในส่วนของการละเมิดกฎหมายท่านเราได้ปรับกำลังที่จะไปออดสอดส่อง พวกที่ชอบจับจัดปาร์ตี้กันในห้องส่วนตัวนะครับท่านผู้การเชียงใหม่จะจัดชุดออกไปดูออกไปจับ นะด่านแล้วก็ท่านผู้การเชียงใหม่จะปรับเป็นด่านลอยแล้ว ก็คือจะตั้งด่านไม่ประจำเพราะว่า คนที่ไม่รักษาระบบนะฮะก็คอยหลบเลี่ยงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสภาวะการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันส่วนน้อยมากๆแต่ในเรื่องของโควิดไวรัสโควิดเนี่ยแม้คนคนเดียวก็สามารถที่จะแพร่ระบาด ทำให้เราลำบากได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น พลาดไม่ได้